วันที่ 28 ตุลา เป็นวันที่พวกเรานัดเจอกันอีกครั้ง หลังจากที่ห่างหายกันไปพักใหญ่ เสียงในแชทกลับมาคึกคัก เมื่อเหล่าชาวแก๊งตะลุยเที่ยวได้เลิกออกเดินทาง แผนของเราก็ง่ายๆ เหมือนทุกครั้ง ขับรถไปเรื่อยๆ กินลม ชมธรรมชาติข้างทาง ไม่มีอะไรต้องเร่งรีบ ไม่มีจุดหมายที่แน่นอน แค่ได้ออกเดินทาง แค่นี้ก็เพียงพอ หนึ่งวันพันเรื่องราวไม่เกินจริง บางอย่างที่เราคิดว่ามันจะไม่เกิด อยู่ดีๆมันก็เกิดขึ้นเฉยเลย ทั้งที่เราก็มั่นใจแล้วนะว่า เราเตรียมพร้อมมาอย่างสุดๆ
แก๊งน้ำมันหมดกลางทาง ไหนเสร็จต่อเล่าเหตุการณ์เมื่อกี้ให้ฟังหน่อยครับ
เหตุการณ์ เป็นเหตุการณ์
เว็บขาวน้ำมันหมดครับกลางทาง
<laughs>
จบเลยจบกัน
จบได้ถีบไปปะหรือว่า
ถีบ เอากล้องไปร้อยแผลนิดหน่อย
อ๋อ
เกือบแล้วเกือบพากันคว่ำ
<laughs> เห็นผู้โทรมาหาพี่อยู่นะ ขึ้นมาถึงเนี่ยถึงจะรู้ว่า
โอ้มาหาทั้งสองทั้งคู่ไม่มีใครรับ
<laughs> ใช่ไหม เออเลย
งานขับก่อนนะบ๊ายบายลำไปเลยนะ
<laughs> พกอะไรมาบ้างเออ
ถุงมือนิรภัยครับกันดำ
เนี่ยผมไม่สบอารมณ์อีกแล้ว
ทำไม
ใจเย็นนี่กำมะหยี่กำลังเข้าเส้นเลือดใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าตีกันอย่าตีกัน
น้ำตาลกำลังเข้า
ตาลกำลังเข้า
ตอนนี้ขาดน้ำตาลอยู่
ตาลกระจาย
ไปกันต่อไปเลยเติมน้ำมันก่อนเลย
เติมน้ำมันไหม
<laughs>
เขาค้อแค่ปากซอยเอง
ขับรถต้อง100 กิโล แค่ปากซอย
200ได้ไหม
ถึง200 ประมาณ200 โลแล้ว
อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่มีอะไรแน่นอนสำหรับการเดินทางเลยจริงๆ และเรื่องราวในวันนั้น ก็คงจะไว้เล่าขำๆกันไปอีกพักใหญ่
รอดู ไปโหลด
ได้เวลาที่ต้องออกเดินทางกันต่อ เส้นทางสายธรรมชาติ มุ่งหน้าสู่อำเภอเขาค้อ กับอากาศเย็นยามเช้ามีแสงแดดอ่อนๆ ช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการเดินทาง
พักก่อน
บอกว่า
จุดเดิมที่เคยพักนะครับตอนนี้
พักแป๊บ
ถามจ๊อบ เห็นรถกล้วยไหม
ชินแล้ว ฮะ
แซงไปแซงมาแซงไปก็แข่งกันแซงอยู่นั่นแหละ
เหม็นไหมขึ้นมา
<laughs>
มันเหม็นอะไรวะ เออ
ตอนแรกว่าเอ๊ะแต่แซวว่าไอ้เหี้ยขอกล้วยแล้วสักหวีเถอะ
กล้วยไม่หล่นวะ มันเหม็นอะไรอะ
เออเหมือน
เหม็น คล้ายๆกากน้ำตาล
หรอ
อืม
ง่วง
เมียผมง่วงครับ
ง่วงแล้ว
กาแฟก็ไม่ช่วยเลย
ตื่นกี่โมงวะน่ะ
ต้องขับรถถึงจะไม่ง่วงใช่ไหมพี่เปลี่ยนกันขับ
พักกันครับแล้วมองไม่เห็นเพื่อนเลยบิดใหญ่เลยทีเนี้ย ไปไหนกันวะหายไปไหนกันวะ
ก็แวะปั๊มอะ
ไม่เห็นมองแล้วในปั๊มอะ
อ๋อหมายถึง
เอ้า
ที่คิดว่าขี่ตามพี่ใช่ไหม
ก็ไอ้หนูบอกว่าไปนานแล้ว
เออ ใช่หรือ
ใช่
มองไปในปั๊มไม่เห็นมีใครเลย
ก็
เออมองไปในปั๊มไม่เห็นนะปั๊มบีพีซ้ายมือ
เห็นปะ ปั๊มสีเขียวอะ
ไม่ใช่บีทีนะอยู่
ก็นั่นแหละบางจาก
บางจาก
นั่นแหละ
ก็พอหนูจอดใช่ไหมป้ากับพี่อาร์ตเข้ามาสักพักนึงแป๊บไม่สักแป๊บเดียวอะแล้วก็ได้ยินเสียงรถใช่ไหมแล้วก็มองชมพู่ก็ขับผ่านไป
แต่มองแล้วนะมัน ไม่มีใครคิดอยู่ว่าต้องเติมน้ำมันอะ
ก็พอผ่านไปฉันก็เลยโทรเลยตอนที่ฉันโทรนั่นแหละอยู่ในปั๊ม
เรียกได้ว่าเป็นทริปที่เปลี่ยนบรรยากาศคุยกันระหว่างทาง บวกกับการขับรถชมธรรมชาติ พอถึงจุดที่น่าสนใจ ก็แวะพัก หรือหาของกิน จนกว่าจะถึงจุดหมายที่ตั้งไว้
ไปกันต่อ
เราใช้เวลาเดินทางจากจุดแวะพักประมาณ 30 นาที ก็ถึงอำเภอเขาค้อ หลังจากนั้นก็หาที่จอดพัก เพื่อคุยกันก่อนว่า จุดแวะต่อไปจะไปที่ไหนกันดี
จะถึงแล้วครับถึงแล้วครับ อีกนิดเดียวก็จะถึงวัดผาซ่อนแก้ว เราจะไปถ่ายรูปกันที่ผาซ่อนแก้วก่อนนะครับใช่ไหม เราจะไปที่ไหนกันก่อนนะ
เราจะไปวัดผาซ่อนแก้วก่อนนะคะ
ควรจะซื้อใหม่ได้แล้วรถอะ
โอเค แล้วก็จะเลยไปที่ ร้านกาแฟ pinolatte นะครับไปชมวิวตรงจุดชมวิวตรงนั้นก่อน
เออมันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้
มันรู้ตัวเองนะว่าตัวเองหงุดหงิดอะรู้เลยอะ
ก็เป็นวันนั้นของเดือนไง
เออ ทะเลาะกันด้วยอะ ขับรถอะ
เป็นเรื่องปกติ
ใช่ไหมพี่ใช่ไหม
อาร์ตบอก อะไรวะมันเป็นอะไรกันวะ
แต่รู้ตัวเองนะว่าตัวเองหงุดหงิด
เออ
เอ้าเป็นไรกันเนาะ
มาก
<laughs> ยังถามกันอยู่ <laughs> ถามกับป้าเปิ้ล อมฮอนไว้
ไปเข้าวัด
บอกให้
<laughs> อารมณ์
กันเลย
นึกไว้นึกไว้ไม่นึกสัก
จะได้เย็น
วัดจะเย็น
ที
ไปยัง
ไปกันต่อ
แน่นอนครับว่าพวกเราคงไม่พลาดจุดเช็คอินแห่งนี้ วัดผาซ่อนแก้ว สถานที่ที่ผมไม่ได้มาเยือนหลายปีแล้ว แต่ครั้งนี้ต่างกันออกไป การได้มาแวะถ่ายรูปกับเพื่อนๆ ก็เหมือนได้เก็บอีกหนึ่งความทรงจำดีๆไว้
ถึงแล้วครับวัดผาซ่อนแก้ว
เราสติ๊กเกอร์ไปติดไหมล่ะ
แล้วเราจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็
เฮ้ยน่ะไปเอาสติกเกอร์ติด
จะมีอีก location หนึ่งที่เราต้องไปก็คือ pinolatte แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปถ่ายรถ
ไปยืนไหว้พระแล้วก็
ที่ข้างล่าง นะครับผม จะไปแปะสติกเกอร์ข้างบน แปะแล้วครับปะไปเที่ยวออกมาแล้ว
ทับของเขาเปล่าวะ
นี่แล้วนะ
ตรงไหนวะ
นั่นแหละเอาวางข้างๆกัน
ได้ต่อล่างเลยป้าแล้วมันติดไปแล้ว
ว่า
เดี๋ยวไม่ชัดไม่ชัดเอาใหม่เอาใหม่ ไปแล้วครับมาถึงแล้ว ถึงแล้วจ้าวัดผาซ่อนแก้วโอ้สวยมากเลยมุมนั้นสวย
วางไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านขวา
ตรงไหนดิ เอ๊ะ ไม่สวยว่ะตรงนั้น
ขอบคุณมากค่ะ และถอดรองเท้าของท่านวางไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านขวามือด้วยนะคะ
เราต้องใช้ตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นไปนะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มาในรอบหลายปีมากไม่ได้มานานมากตอนนี้รอถ่ายรูปนะครับ
เรารอถ่ายรูป จุด ที่สวยที่สุด ของวัดผาซ่อนแก้ว
ผมชอบนะ เวลาขับรถไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่าปลายทางจะสุดอยู่ที่ตรงไหน เพราะบางครั้งเมื่อถึงจุดๆหนึ่ง เราก็ยังไม่แน่ใจเลยว่า นั่นเรียกว่าปลายทางหรือเปล่า หรือจริงๆแล้ว เรายังอยู่ระหว่างทางของความสุขอยู่ก็ได้ แต่อย่างไรก็ตาม ท้ายที่สุดทุกการเดินทางย่อมมีปลายทางเสมอ แค่เราไม่ได้กำหนดว่า มันจะหยุดอยู่ตรงไหน เท่านั้นเอง